ผมขอพูดประเด็นเรื่องของถอยคนละก้าวหน่อยบางเพจเนี่ยเอาไปลงเนี่ยโอ้โหตีความนี่แบบคนมันเข้าใจผิดผมเลยอะนะบางคนด่าบอกโอ๊ยกันจอมพลังยอมแล้วเลิกแล้วผมบอกเลยผมไม่เคยพูดเลยว่าผมจะเลิกผมจะยอมนะผมเข้ามาช่วยเคสเนี่ยถ้าผมกลัวผมไม่ทำหรอกเคสเนี้ยนะครับไอ้ความหมายเนี่ยไอ้ที่ถอยคนละก้าวคือผมพูดว่าผมเนี่ยเปิดโอกาสนะให้ทางครอบครัวของฝั่งผู้ก่อเหตุจะมาเจอหรือผู้ก่อเหตุจะมาเจอได้ทุกเมื่อแต่ถ้าคุณจะมาเจอคุณก็ต้องถอยคนละก้าวถ้าเขายอมเจอคุณก็ต้องรับในสิ่งที่เขาต้องการให้ได้อย่างเช่นเขาต้องการสอบถามว่าคุณยังเข้าใจว่าตาเนี่ยยังผิดอยู่ไหมถ้าตาจอดวันนั้นก็ไม่เกิดเรื่องวันนี้คุณยังปากแจ๋วอยู่ไหมนะเรื่องของการเยียวยาคุณจะคุยกับเขาแบบไหนยังไง ไม่ได้มีเพียงแค่แบบคำพูดอะมันต้องแบบมีมากกว่านั้นนะก็คืออันเนี้ยผมถือว่าเปิดโอกาสให้แล้วมันเอาไปตีความว่าผมจะล้มเลิกได้ยังไงอะ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมเปิดโอกาสให้คือเปิดโอกาสให้เขาอะ คืนตังผมคือผมอะไม่ได้ปิดโอกาสเลยนะว่า เนี่ยผม support ไปนะตัวผมเองส่วนตัว 47,000 กว่าตัวของมูลที่กันจอมพลังช่วยสู้อีก 20,000 กว่านะแล้วก็มีพรบอันนั้นก็ว่าไปแต่ส่วนตัวผมไม่ปิดโอกาสไงคุณมาคืนตังผมได้เลยถ้าผมบอกว่า ผมนะไม่ให้คุณมาใช้เว้ยผมจะใช้เองซึ่งผมมองว่ามันก็เป็นหน้าที่ของคุณที่คุณจะต้องทำอยู่แล้วอ่ะคุณจะต้องมาเยียวยาฝั่งผู้เสียหายอยู่แล้วผมก็เปิดโอกาสให้ อันเนี้ยผมกลายเป็นผมมาล้มเลิกเหรอกลายเป็นผมกลัวเหรอนะครับอันนี้มันเป็นหน้าที่เขาที่ต้องจ่ายอยู่แล้วแล้วผมฝากทุกคนเลยนะครับถ้าผมกลัว ผมไม่มาทำเคสแบบนี้หรอกนะครับใครจะโทรมาหาผมผมก็พูดคำเดียวนะว่าทำตามข้อตกลงของเคสนะเยียวยาเขาอย่างที่ปากพูดอย่างที่สองเลิกปากแจ๋วแค่นั้นเลยนะครับแล้วก็มาพบเขาก็แสดงความจริงใจแค่นั้นน่ะนะส่วนไอ้วันเนี้ยที่มีอีกประเด็นนึงบอกว่าเขาเอาเงินมาแล้วญาติไม่รับ มันจะเป็นไปได้ไงเขาไม่รับคุณเอาเงินมาสิถ้าคุณเอามาให้อ่ะนะจ่ายค่าพยาบาลคือวันนี้ผมจ่ายไปแล้ว คุณจะมาคืนผมก็ได้ไม่ได้ติดอะไรเลยไม่มีใครที่จะไม่รับเลยผมถ้าเป็นผมนะผมยังจะทำอีกอย่างหนึ่งด้วยซ้ำถ้ามาวันนี้มีคนจ่ายค่าพยาบาลไปแล้วผมจะลงบันทึกกับทางโรงพยาบาลเลยว่า ผมจะขอเป็นผู้รับผิดชอบค่าใช้จ่ายของเคสนี้ถ้ามีอะไรให้ทางโรงพยาบาลติดต่อมาหาผมได้เลยซึ่งเมื่อเช้าอ่ะผมได้คุยกับทางท่านผอ.โรงพยาบาลเขาบอกว่ายังไม่มีใครติดต่อมาเรื่องนี้เลยผมอ่ะก็เลยทำให้ทางญาติเขาสบายใจโดยที่ผมอ่ะก็ support จ่ายให้ไปก่อน เนาะผมว่าถ้าจะไม่รับเงินอ่ะคงเป็นไปไม่ได้หรอกครับถ้าจะมาเยียวยาผู้เสียหาย มาเลยครับเขาอยากให้ทำมากกว่าพูด